เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ เราพามาดูตัวอย่างบ้านสวนนะครับ บ้านสวนที่นี่คือเน้นพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ เป็นที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ จุดแรกก็คือใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ในสวนนะครับ ก็จะเป็นปั๊ม submerse เป็นปั๊มบาดาลนะครับ สูบน้ำขึ้นมาใส่แท้งครับผม เป็นแท้ง สองพัน ลิตรจำนวน ห้า แท้งนะครับ รวมๆแล้วเป็น หนึ่งหมื่น ลิตร ใช้ในการส่งน้ำไปให้กับสวนพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือเปิดบอลวาล์วแล้วก็เติมน้ำให้กับสระน้ำนะครับ เราตามไปดูกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ครับผมน้ำก็เติมในสระนะครับทั้งวันนะครับ สระค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะครับ ครับผม สระตัวนี้ก็เติมน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไฟที่ใช้กลางคืนก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อกับไฟ แอล อี ดี ครับผม ไว้ส่องในสวนนะฮะ ส่วนนี้ก็มีความสว่างทั้งคืนนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ต้นกะเพรานะครับ แล้วก็พืชผักสวนครัวนะฮะ ก็จะมีปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งครับ เป็นปั๊มหอยโข่งครับผม ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ครับผมก็ต่อท่อไปนะครับ ก็จะมีท่อส่งไปเติมน้ำให้กับอีกสระน้ำหนึ่งนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเห็นมีการปลูกต้นกล้วยนะครับ มีปลูกต้นกล้วยครับผม แล้วก็มีปลูกต้นอ้อยนะครับ ในสระน้ำนี้ก็มีการเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้ก็จะมี ปลาหมอนะครับ แล้วก็ มีปลานิลนะครับ แล้วก็มีปลูกต้นมะขามไว้นะครับ เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ ใช้ทำแกงส้มได้ครับผม ครับ และต้นนี้ก็จะเป็น แถวบ้านผมเรียกต้นเสลียมนะครับ อ่า แถวนี้เรียกว่าต้นอะไรนะ อ่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เรียกว่าต้นอะไร ที่ว่าขมๆหน่อยครับ อ๋อ สะเดาครับ สะเดา แล้วก็จะมีเตาเผาถ่านนะครับ ครับผมนี่เป็นเตาเผาถ่านนะครับ ก็ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ใช้ถ่านจากไม้ที่ได้มา ใช้ในการหุงหาอาหารนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็น น้ำจากปั๊มตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ลงมาเติมให้กับสระนี้นะครับ อันนี้เป็นสระสร้างใหม่นะครับ ผมก็จะมีปลูกต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีปลูกต้น กระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวครับ ก็ กำลังโตครับ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนี้เองฮะ ที่นี้กำลังปลูกปรับพื้นที่นะครับ ยังไม่ได้ ลงปลูกอะไรดีครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นนาของญาติๆกันเนี่ยครับ หน้าน้ำ หน้านาไม่มีน้ำใช้นะฮะ ก็ ขอยืมน้ำใช้กันได้นะครับ ตรงนี้ก็มีสระขุดใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งสระนะครับ ระหว่างทางก็มีการปลูกขิงปลูกข่านะครับ มีปลูกต้นบอนด้วยครับผม แล้วก็มีปลูกต้นหอมครับผม ก็มีพืชผักสวนครัวพร้อมเลยนะครับ มีต้นพริกใบกะเพรานะครับ และนี่ก็เป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เพิ่งติดตั้งไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นสระน้ำที่เพิ่งขุดใหม่นะครับ ก็มีการเติมน้ำเพิ่มขึ้นมาจาก สระที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ ต่อท่อตรงมานะครับ เพื่อเติมน้ำให้กับสระนี้นะครับ แล้วสระนี้ก็ สูบน้ำขึ้นมาใช้กับนาข้างๆนะครับ เผื่อหน้าที่ปลูกนาแล้วก็ น้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้ครับผม ในปีก่อนๆหน้านู้นก็ยังเป็นที่นาเฉยนะครับ ประมาณสามปีที่แล้วก็ยังเป็นที่นาเฉย ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ปรับภูมิทัศน์ไปเยอะนะครับ ครับระหว่างทางก็จะมีแผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไว้ส่องไฟตามทางนะครับ ถึงเป็นสถานที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ก็ไม่เคยขาดแคลนไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีสระ อีกสระหนึ่งนะครับ ก็เป็นสระเลี้ยงบัวนะครับ มีเลี้ยงปลาด้วย แล้วก็ เป็นสระบัวด้วยนะครับ ก็มีปั๊มโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปั๊ม submerse ครับ เป็นปั๊มบาดาลขนาด สอง นิ้วนะครับ สองแรง ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด หก แผงนะครับ เป็นแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ครับ อ่า ปั๊มตัวนี้ก็ สูบน้ำบาดาลเพื่อใส่ในแทงใช้ภายในบ้านนะครับ ก็จะมีทางออกของน้ำอยู่สองทาง ครับผมมีบอลวาล์ว สามารถเติมน้ำในสระได้นะครับ ก็จะมีสระหลังสวนอีกหนึ่งสระนะครับ ในสวนก็จะมีปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ต้นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ออกหน่อก็สามารถ กินหน่อไผ่ได้นะครับ ผมก็มี สระเลี้ยงบัวเลี้ยงปลาด้านหลังนี้อีกหนึ่งสระนะครับ ก็จะมี ผูกเปลไว้นะครับ ไว้นอนกลางวันนะครับ ก็สามารถหลบแดดยามกลางวันได้ กินข้าวเสร็จแล้วก็ พักผ่อนได้นะครับ มีต้นตะขบนะครับ ภายในก็มีการเลี้ยงไก่ ครับผม มีเลี้ยงไก่นะครับ ก็เป็นการอยู่ที่พึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ มีเลี้ยงไก่แล้วก็ เลี้ยง ห่านด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ทำบ่อเลี้ยงหนูพุก ก็จะมีอยู่สองบ่อนะครับ บ่อหนึ่งเป็นที่ให้อาหารหนูครับ อีกฝั่งหนึ่งให้หนูอยู่ อาศัยนะครับ มีการให้น้ำหนูผ่านทาง ท่อน้ำจากด้านนอกนะครับ ก็ต่อเข้าไปแล้วก็เป็น ท่อขึ้นมาครับ เพื่อให้หนูได้กินน้ำนะครับ ก็เป็นการต่อง่ายๆนะครับ เรามาดูภายในบ้านกันต่อนะครับ ทุกคนอาจสงสัยว่า ในบ้านใช้ไฟจากอะไร ครับผมเราไปตามดูกันครับ ภายในบ้านเป็น ไฟจากชุดออฟกริดนะครับ คือ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ลงมาที่แผง จากแผงโซลาร์เซลล์ลงมาที่ตัว control charger เพื่อชาร์จลงกับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ลิเธียม สองก้อนนะครับ เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ส่งไฟให้อินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อใช้ไฟในบ้านครับผม ก็มีการ เดินเบรกเกอร์ไว้ครับผม ภายในบ้านก็มี เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้แช่นะครับ แล้วก็ พัดลมอีกหนึ่ง สอง สามตัวนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ ครับผม มีตู้เย็นหนึ่งตู้ แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ภายในมีต่อไฟมาห้องน้ำนะครับ อีกหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับ ทั้งหมดนี้เราไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ก็สามารถอยู่ได้ครับอย่างยั่งยืนนะฮะ ของค่อนข้างรกหน่อยนะครับ ตอนนี้ทีมช่างพวกผมก็ เพิ่งติดตั้งทำการเปลี่ยนแบตนะครับ จาก แบตเตอรี่ Deep Cycle มาเป็นแบตลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ครับผม แบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีทั้งหมดด้วยกันสี่ก้อนครับผม พลังงานแบตสี่ก้อนนี้นะครับ สามารถเปรียบเทียบได้ กับแบตเตอรี่สองก้อนที่เราเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ข้อดีของแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ สามารถชาร์จไฟได้ไวนะครับ จ่ายไฟได้ไว ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ และผมจะทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ